ราศีเมษพบกับส้มมะพยากรณ์ ดวงรายเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครสนใจดูดวงทักแชทเพจ Facebook เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้องพูดตรงๆ ไม่ขอสะกดจิตนะ ไพ่ขึ้นแบบเนี้ยบอกเลยว่าไม่ดี ดื้อ คนราศีเมษดื้อ โอ้โห ตัวแม่ธาตุไฟ อารมณ์ร้อน ใจร้อน หงุดหงิด โอ้ ไบโพล่า อารมณ์แปรปรวนง่ายมาก อารมณ์แปรปรวนง่ายมาก โมโห ใจร้อน ดื้อรั้น อวดดี เนี่ย น่ากลัว ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ อย่าดื้อรั้น อย่าใจร้อน อย่าอวดดี ทำอะไรให้ใช้เหตุผล บางครั้งก็เครียด บางครั้งก็วิตกกังวล คิดเยอะ คิดมาก นอนไม่หลับ ฝันร้าย เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน ถามตัวเองราศีเมษอะอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยน ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงยกย้ายก็เปลี่ยน อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่ไหวอย่าฝืน อย่าฝืน อย่าดื้อ อย่ารั้น อย่าดันทุรัง มันจะเดือดร้อน มันจะทุกข์ใจ การงานอยากเปลี่ยนเปลี่ยน อยากจะไปเมืองนอกเมืองนา อยากค้าอยากขาย อยากไปหาประสบการณ์ใหม่ไป การย้ายงาน การย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่อาศัยหรือการเดินทาง การปรับเปลี่ยน ย้ายแผนก ย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ อย่าทะเลาะกับผู้ใหญ่ อย่าใช้อารมณ์ จะเถียงกับใครเถียงได้ แต่อย่าเถียงกับเจ้านาย แต่อย่าเถียงกับผู้ใหญ่ สุดท้ายจะเป็นภัยมาถึงตัว อะไรที่ดื้อรั้นดันทุรังฝืน อย่าฝืนนะ อาจารย์แนะนำแบบนี้เลย พญานาคนะ นาคงูกินหางเนี่ย นาคกบาทเนี่ย ให้รักใคร่กลมเกลียวกับคนอื่นเถอะ จะได้ไม่มีปัญหา แล้วอารมณ์ได้นิ่ง อย่าแปรปรวน การเงินก็เหมือนกัน ไพ่ขึ้นแบบเนี้ย อาจารย์ก็ต้องพูดตรงๆนะ ทำไมถึงอยากให้เอานาคกบาทไปติดตัว เพราะว่าการเงินรั่วไหลมาก รับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป มันเหมือนกระเป๋ารั่ว มันไม่ได้ฉีกนะ แต่มันรั่ว มันออกไปตลอด แต่ยังโชคดีที่ว่ายังมีกิน ยังมีใช้ ไม่ถึงกับเดือดร้อน แต่ที่จะบอกอะ ไมเนี้ย มันมากันอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็มีกินมีใช้ไม่ติดขัด อย่างน้อยก็มีเงินเข้าไม่ขาดมือ พกพญานาคเนี่ยติดตัวไว้ไม่อดตาย งูกินหางอะไม่ตาย แล้วไพ่ใบเนี้ยรักใคร่กลมเกลียว มีคนรัก มีคนเมตตา เพราะตอนนี้ดูแล้วว่า โอ้โห ตัวคนเดียวสุดๆนะ ชุดละ หนึ่งเก้าเก้า เด้อ แถมถุงกำมะหยี่สวยๆ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขให้ด้วย หนึ่งเก้าเก้า ค่าส่ง สี่สิบ ไม่มีเก็บปลายทาง สนใจทักแชทมา ส่วนเรื่องของความรักอวดดีอีกแล้ว หึงหวง ระแวง ไม่มีความสุข หาความชัดเจน หาความแน่นอนไม่ได้ คนโสดจะเป็นอะไรที่ลอยตัวเหนือดราม่า ไม่ไหวไม่เอาจบเลิศ แต่คนที่มีคู่เนี่ยน่าห่วง อาจารย์กลัวเป็นซึมเศร้า อาจารย์กลัวว่าจะเป็นโรคหวาดระแวง กลัวกังวลคิดนั่นคิดนี่ กลัวแฟนนอกใจ อยากรู้อยากเห็น อยากอยู่ไหนอะไรยังไง โอ้โห ไม่มีความสุข ไหวไหม ปรับจูนอารมณ์ตัวเองลงแล้วตั้งสติอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์รักและปรารถนาดีนะคนราศีเมษมีสติให้มากๆอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่ากังวลเลิกกลัวแล้วอยู่กับปัจจุบันอย่าดื้ออย่ารั้นอย่าฝืนอย่าอยากรู้อยากเห็นปิดหูข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งรู้เยอะรู้มากสุดท้ายก็ไม่มีความสุขสุขภาพแบบนี้ปัญหาสายตาความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองระบบประสาทระวังอาการจะทรุดเพราะว่านอนน้อยมาก อาหารก็กินไม่อร่อยน้ำย่อยกรดไหลย้อนจะมีปัญหาทำบุญกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟหรือใครสนใจจุดเทียนมงคลทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์รักและปรารถนาดีขอให้มีสติไม่ดื้อรั้นไม่ใจร้อนไม่อวดดีไม่วิตกกังวลไม่ฟุ้งซ่านและไม่อารมณ์แปรปรวนด้วยรักนะคะสวัสดีค่ะ